ในช่วงเวลานี้หลายๆประเทศในอาเซียนและเอเชียก็มีบรรยากาศในการฉลองปีใหม่นะคะซึ่งบางประเทศก็ฉลองกันได้อย่างเต็มที่แต่ว่าบางประเทศก็ยังมีมาตรการเข้มงวดเกี่ยวกับโควิด -19 บางประเทศต้องฉลองในบรรยากาศประท้วงด้วยติดตามรายงานจากคุณสวรักษ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
สถานีโทรทัศน์ MRTV ของทางการเมียนมาเผยแพร่ภาพการเฉลิมฉลองเทศกาลตินจานหรือปีใหม่เมียนมาที่รัฐบาลทหารเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นด้านนอกศาลาว่าการนครย่างกุ้งโดยมีทั้งการแสดงดนตรีและเต้นรำพื้นบ้านรวมทั้งยังมีการตั้งเวทีฉีดน้ำซึ่งถือเป็นหนึ่งในภาพที่คุ้นตาของเทศกาลนี้ด้วย แต่บรรยากาศในปีนี้ไม่ได้คึกคักเหมือนเช่นทุกครั้ง เทศกาลปีใหม่ที่รัฐบาลเป็นเจ้าภาพยังได้จัดขึ้นตามเมืองต่างๆด้วยเช่นมันดาเลและเนปิดอร์ซึ่งถือเป็นการจัดเทศกาลปีใหม่ครั้งแรกหลังจากว่างเว้นไปนาน2ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และการประท้วงต่อต้านรัฐประหารเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่สำนักข่าว AFP และสื่อท้องถิ่นหลายสำนักรายงานว่าบรรยากาศในย่างกุ้งเงียบเหงาหลังจากก่อนหน้านี้กลุ่มต่อต้านรัฐประหารเรียกร้องให้ประชาชนงดร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมารวมทั้งเตือนว่าอาจเกิดเหตุโจมตีในงานที่กองทัพเป็นเจ้าภาพ ส่วนที่ประเทศกัมพูชาบรรยากาศการฉลองปีใหม่ในกรุงพนมเปญคึกคักมีทั้งการเล่นน้ำปะแป้ง รวมถึงการเล่นเกมปิดตาตีหม้อซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ร่วมงานได้ไม่น้อย นอกจากนี้ชาวกัมพูชาบางส่วนเดินทางไปไหว้พระทำบุญที่วัดซึ่งปีนี้ทางวัดเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าไปทำบุญในวันปีใหม่
ដោយសារយើងមានបញ្ហាកូវីដអញ្ចឹងយើងអត់បានមានពិធីប្រារព្ធពិធីអីទេយើងនៅតែផ្ទះហើយការពារ រហូត យើងអត់មាន ពិធី អីមាន ជួបជុំ អីអញ្ចឹងណា
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า 2ปีที่ผ่านมา พวกเธอไม่มีโอกาสได้ฉลองปีใหม่เพราะการระบาดของโควิด
តែឥឡូវ។
-19 จึงต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่สามารถรวมตัวกันได้แต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นเราสามารถกลับมาเฉลิมฉลองตามประเพณีได้และทางวัดก็ยอมให้ผู้คนกลับมาทำบุญในวันปีใหม่เธอรู้สึกดีใจมากที่ได้ฉลองปีใหม่และยังได้พบกับญาติๆอีกด้วย ส่วนที่ประเทศศรีลังกากลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนรวมตัวกันบริเวณพื้นที่รอบอาคารสำนักเลขาธิการประธานาธิบดีศรีลังกาในกรุงโคลัมโบโดยเข้าร่วมพิธีต้มนมสดร้องเพลงและแจกจ่ายอาหารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ซึ่งตรงกับวันที่ 14 เมษายนของทุกปี กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างที่ชาวศรีลังกาปักหลักชุมนุมในพื้นที่นี้มานานถึง 6 วันแล้ว เพื่อเรียกร้องให้โกตาบายาราชปักษาประธานาธิบดีศรีลังกา พร้อมด้วยสมาชิกในครอบครัวที่ทำงานในรัฐบาล ลาออกจากตำแหน่ง หลังจากล้มเหลวในการบริหารประเทศ จนเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปี ทั้งนี้ศรีลังกามีกำหนดชำระหนี้ต่างประเทศ รวมกว่า 840,000 ล้านบาท ในระยะเวลา 5 ปีจากนี้ ในจำนวนนี้เกือบ 230,000 ล้านบาทจะครบกำหนดชำระหนี้ภายในปีนี้ ขณะที่ทุนสำรองระหว่างประเทศของศรีลังกากำลังลดจำนวนลงเรื่อยๆ และส่งผลให้ประเทศเข้าใกล้ภาวะล้มละลาย ส่วนที่เกาหลีเหนือวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในวันที่สำคัญที่สุดของประเทศ เนื่องจากตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคิมอิลซุงผู้ก่อตั้งประเทศ ซึ่งเป็นปู่ของคิมจองอึนผู้นำคนปัจจุบัน โดยประชาชนพากันนำดอกไม้ไปวางที่อนุสาวรีย์คิมอิลซุงและคิมจองอิลในกรุงเปียงยาง ในขณะที่รัฐบาลเตรียมจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ นั่นคือการแสดงศักยภาพด้านอาวุธของเกาหลีเหนือ ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นการทดสอบขีปนาวุธ หรือการนำขีปนาวุธข้ามทวีปมาแสดงในพิธีสวนสนาม ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเกาหลีเหนือ
시험 발사 준비 끝.